ไอ้สลิงแม่มันหลายเส้นด้วยน่ะ
ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเตี้ยน้อยคูโบต้าซิ่งครับ เขาก็เบิดแล้ว แต่ว่ารถเกี่ยวยังติดอยู่ให้หน้าอยู่เฮ็ดจังไดนี่พี่น้อง
แม่นไว้นี่วะ
เออ ร้อยร้อยหามาซอยก็ยังบ่ทันขึ้นเนาะ เบิ่งสภาพรถ ร้อยแปด ตู้แอร์ ของเพิ่นเนาะครับ จมกะ หนักอยู่ ขี้ดินเหลืองปานนี้ ก็ลอง ต่อสลิงเนาะครับเนาะ มันสิได้ส่ำใด ลองเบิ่ง ป้ายแดงไงนี่ ก็ทำการ เตรียมสลิงเนาะครับเนาะ เทียบรถ ว่า มันสิได้ส่ำใด จะมี เอ็ม ยู ห้าเจ็ด กับ เอ็ม ยู สี่เก้า ครับมื้อนี้ เอ็ม หกสอง เฮาบ่ได้มา
ยอห้องกูบ่ได้มา
เออรถเกี่ยวเฮาก็บ่ได้มาค่างานครับ งานหลายๆหม่องละไร่
อะไรครับ
อันตรายนะครับนี่ เอาขึ้นเด้อพ่อเด้อแม่เอ้ย โอ้ขึ้นแล้วครับ อ่า ขึ้นแล้วครับ เอาเบิ่งสภาพความเสียหายบาดนี้ เบิ่งหลุมครับน้องสาหน่อยนะ โอ้ยลมขนาด อ่ะ ขึ้นได้บ่ จากหลุมได้แล้วง่อยยืนพื้นได้แล้วครับบาดนี้ เพิ่นสิออกท่าใดกะ เพิ่นสิมีวิธีของเพิ่นน่ะเนาะ ติดตั้งแต่ เช้าแล้วครับ อ๋อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกับทีมงานเลยนะครับโอ้ยลมก็แห้งนะครับนี่ ไปได้บ่ ก็ยังว่าบ่ได้ต้องดึงอีก ไปได้บ่ ไปบ่ได้โอ้ หนักก็เก้าบาท ดีโตขึ้นแล้วครับบาทนี่เอ๊ะจังไหน ไปเบิ้ง ไปโอ้ เออพอเอารถมาดึงนี่ ดึงหน้าขึ้นไปนี่ ให้เสียยาตามทางลงมาเนาะครับเนาะ เพื่อให้รถเกี่ยวขึ้นง่ายๆ โอเคครับเดี๋ยวให้เพิ่น ติดตั้งอีก เอาสลิงลากไปพู้นสลิงครับเบิ้ง สร้างครับดึงบ่ขาดขันใหญ่ปานนี้ เห็นบ่ได้ก็ต้องลากกันต่ออีกครับรอบสอง ไปเลยบาทเนี่ยอ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปรถ ขึ้นไปเลยไปเลย โอเคขึ้นไป โอเคสำเร็จภารกิจครับ เรียบร้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนี้นะครับ เขาก็แล้วเราจะยังมาติดลมอยู่บ่เท่ามันบ่ไหวได้แบบนี้ โอ้ย คนไทยก็จมคือกันเด้นี่ ขอบคุณครับ